โอ้โอ้
ลูกชายขอว่า
ไม่ใช่เสียงแซ่บ
มากแตง
โอ้แม่สาวน้อยดูนี่สิ นี่คือแตงกวาที่ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้โห ว้าว
มันคือแตงที่ลูกใหญ่ มันคือแตงที่ลูกยาว
มันคือแตงที่มีสีขาวอมเขียว
และมีนามว่า แตงกวายายหลาด้วย
แตงกวายายหลาด สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบอสแตงใหญ่นะครับผมวันนี้เราจะมาเก็บแตงที่สวนผักนะครับผม ตามเข้ามาเลยครับ วิธีเลือกแตงนะครับผมเราต้องเลือกลูกใหญ่ๆนะครับถ้าลูกเล็กเขาเรียกว่าแตงเล็กครับ นี่เขาเรียกว่าการตัด แต่นี่ เก็บแตงครับ ไปครับผมก่อนที่แม่เราจะด่านะครับผม ตามมาครับผม ยังไงวะ เราก็ต้องหาไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันรกนะครับ แนะนำให้ทายากันยุงด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะคัน ยุงกัด คือผมมีวะ ไม่มีเลย อ้าว เอาอยู่บ่พี่ เอาปะ วิธีตัดก็คือตัดตรงควันนะครับผมตรงนี้นะครับผม ตัดเลย ไป
แม่สิมาเก็บแตงเด้อเก็บแตงไปขาย
อยู่สวนไหนเนาะครับอยู่สวนไหนเนาะ
อยู่สวนหลังบ้านนี่แหละ
บ้านไผ่บ้านไผ
นี่แตงแม่แตงยายหลาดสวยได้นี่แตงงามนี่
แตงกะลอแตงกะสวยลูกซ้ายกะลอ
นี่ฤดูกาลเก็บแตงเพราะว่าไม่มีผักขายแล้วครับ ขายแตงครับ พ่อบอก
ยังไปต่อรถ
เอามาทำ
มาแตงสดสด
อย่าไปเรื่อยๆ
อร่อยอร่อย
หอมหอมหวานหวาน
หอมหอมกรอบกรอบมาเด้อใครอยากแตง กิโลละ15 บาท
ว่าอยากกิน
มาแตงช่วงโควิด มาแตงสวยลูกชายหล่อบ่ อยู่ใส่เนาะมาแตงแม่ก็ได้ เอ้ย
แตงลบกล้องวะ
มาแตงลบกล้อง แตงก็หายากได้ใบมันหลาย นี่ แตงเก็บใหม่ๆ แตงก็เป็นตาแซ่บนี่นุ่ยๆนี่เป็นตาแซ่บ นี่ วิถีชีวิตแบบ
มาลายใหญ่
ชาวบ้าน ไม่ยังก็เพิ่นว่านะเศรษฐกิจพอเพียง
ๆเขาที่แดงเจ้า
ฮะ บ่เป็น ว้าวนี่ก็บ่ได้บ่
<laughs>
มันสิห้ามฮอดว้าวเฮ้ยเศรษฐกิจพอเพียงกับปลูกผักปลูกแตงขายแหละ
พอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
บ่เพียงพอเลย
แม่หน่วยใหญ่นี่แม่นี่
เออโทษหน่วยนี้บักง่ายนึง
นี่ หน่วยคนใหญ่เลย
หุ้ย เกือบบ่เห็น
มันบ่แม่นหมักแตงแล้วแต่มันใหญ่ปานน่ะ
เมาแต่ก็
มันเป็นยังครับ
อันนี้มา
หมักแตง
อันนี้หมากแตงหมากแตงใหญ่
<laughs>
เขาไม่เรียกหมากแตงหรอก
โอ้ลูกใหญ่ขนาด
ลูกชายขอยว่าหมากแตง
<laughs>
ไป
นี่
โอ้ดกขนาด
ดกดีมื้อนี้คือสิได้หลายโลอยู่ดอก มีคน
จักร้อยโลโลด
มาเก็บซ่วยอยู่ ใบมันก็บ่ได้ตัดออกบ่มีเวลามาตัด
<laughs> อาศัยเบิ่งดูในกระตานะแม่
ยังบ่เต็มยังบ่เต็ม
อ๋อ ใส่ของน้องนะเอาเบิ่งดูน้องบอส
ยังบ่มีเลยครับ หาบ่ได้เลย
มันเต็มถังแล้วบ่
ต้องค่อยๆเก็บไป อากาศร้อน ค่ำแล้วยังร้อนอยู่ แต่บรรยากาศก็ดีนะครับ มาแปลงนี้บัดนี้แปลงนี้จบแล้วโอ้ลูกนี้ก็ใหญ่เด้อ
บรรยากาศมันดีหาใส่บ่ได้
โอ้ลูกใหญ่ขนาดน้องเฮ้
นี่ ต้นสวย
ย เฮ้ย
คายยังเล่าอยู่เลยนี่คายยังติด
สดสด
อะไรคือเราครับ
อยู่เลย มักแตงคายเราเลยเขาเอิญ
เราก็คือหลายคน
เราก็คือ
เราคือ
โอ้
นี่เต็มตะกร้าแล้วนี่
<laughs> ไหน โอ้ ติดลูกสวยๆ
มันจะลูกสวยๆมาหามาห้องน้ำ
มีแต่ลูกสวยๆสวย ลูกไม่สวยก็ไม่มีนี่
ลูกไม่สวยก็ไม่ถ่ายบอกถ่ายแต่ลูก
ใส่ในสร้างบอดได้หลายแล้วบ่
บ่หลายปานใดเนาะครับ
โอ้ยหมานขนาด เต็มถังเลย
ใช่เขาบอกว่าไงวัด
ใส่ของน้องของแม่ของไผ่ร้ายก็กัน โอ้ นี่
แตง ปลอดสารพิษ สามารถนำมาเช็ด ทิ้งไป
อ้าวก็มากินล่ะ
มันคันคอ
<laughs>
กินได้ โอ้โอ้ไม่ใช่เสียงแตง
แซ่บบ่
เข้าหักครับ
<laughs>
กรอบอย่างนี้ ลองดูครับ
ใส่ซิมึงดู โอ้หวานคักหวานคัก อืม แซ่บคักแซ่บคัก
เออ
มาซื้อได้เด้อ
พิกัดบ้านสะพังทองครับ
โลละ20 บาทครับ <chuckles>
นึกว่าเราซิปเคยซะแล้ว
อืม เคยถืกตีนอยู่บ่ครับกวนตีนมาเลย
เขาบอกเรื่องสุดเปลี่ยนแล้วผมเคยเจอหนึ่งครับ ผมไปเต้นนาหาด
เคยถืก
ผมยิ้มไม่ซื่อไหมเขาก็ตีผม
เขามันใส่บ่
บอกว่าผมยิ้มนั่นนี่
<laughs> เออดีแล้วครับบ่ยิงมึงตาย
ผมก็ว่าอยู่
โอเคส่ำนี้ล่ะครับ บ๊ายบาย